สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในช่วงเกษตรทำกินนะคะ น้องแป้งพาคุณผู้ฟังมาดูการเลี้ยงโคขุนโคพื้นเมืองค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเกษตรกรนะคะ ผู้เลี้ยงกลุ่มโคขุนโคพื้นเมืองบ้านท่าสะท้อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผม นายสานิตไว้ร่องครับ เป็นสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้เลี้ยงโคขุนโคพื้นเมืองบ้านท่าสะท้อนครับ
ค่ะ ตอนนี้ เลี้ยงโคมากี่ปีแล้วคะ
ก็เลี้ยงโคมา 5 ปีครับ มีการรวมกลุ่มการเลี้ยงโคกัน มีสมาชิกทั้งหมดก็ 36 คนครับ
แล้วเรามารวมกลุ่มกันได้ยังไงคะ
ก็คนใน แถวบ้านเรานะครับ ก็จะมีการเลี้ยงโคมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายครับ ก็เลยได้รวมกลุ่มกันก็เพื่อจะได้ต่อรอง พ่อค้าคนกลางเวลาเขามาซื้อโคครับ กลุ่มปศุสัตว์ก็ จะเข้ามาสนับสนุนมากกว่า คนที่ว่าไม่ได้เลี้ยงเป็นกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนโคกนี้นะครับ ก็ได้มาจากกรมปศุสัตว์นะครับ มีการรวมกลุ่มแต่ว่าตอนเลี้ยงแยกกันเลี้ยงครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือประโยชน์ของการเลี้ยงโคเนี่ยในการรวมกลุ่มกันเนี่ยจะดีกว่าเลี้ยงคนเดียวอย่างน้อยเราก็ได้มีการแนะนำแลกเปลี่ยนความรู้กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้ บางคนก็เลี้ยงแบบ โคขุน
ค่ะ
เขาก็จะ มาแลกเปลี่ยนกันว่าโคขุนของเขาเลี้ยงแบบนี้ มีการใช้ต้นทุน ไปประมาณนี้ได้กำไรแค่ไหน เหมือนของผมเลี้ยง แม่ผลิตลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของเราใช้ต้นทุนน้อย
อย่างนี้เนี่ยโคเลี้ยงกี่ปีถึงจะสามารถที่จะขายได้สร้างรายได้ให้กับเราคะ
ถ้าเลี้ยงแบบ แม่ผลิตลูกครับ ก็ประมาณสัก3 ปีเพราะ โคพื้นเมืองประมาณ2 ปีก็สามารถผสมได้ครับ แล้วก็มันท้องประมาณอีก10 เดือนก็ตีว่า1 ปีก็3 ปีครับ
อันนี้วิธีการขยายพันธุ์เนี่ยเราจะขยายพันธุ์อย่างไรคะในกลุ่มของเรา
ก็จะมีการผสมเทียมครับ ก็จะติดต่อกับกรมปศุสัตว์ครับเขาก็จะมา ผสมเทียมให้ครับ
ค่ะและอีกท่านนะคะที่จะมาแนะนำในเรื่องของการเลี้ยงโคขุนโคพื้นเมืองค่ะสวัสดีค่ะครูบอย
สวัสดีครับผมครูบอยนะครับโรงเรียนวัดท่าสะท้อนนะครับหมู่ที่2ตำบลชะอวดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นครูที่มาปฏิบัติ การสอนที่โรงเรียนวัดท่าสะท้อนนะครับก็สัมผัสกับกลุ่มวิสาหกิจ ผู้เลี้ยงโคขุนโคพื้นเมืองของ บ้านท่าสะท้อนนะครับอยู่ระยะหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าพื้นที่ของนะครับของบ้านท่าสะท้อนแห่งนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ที่ราบลุ่มนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำท่วมขังนะครับอาชีพเดิมเนี่ยของคนแถวนี้ก็จะเป็นอาชีพทำนานะครับหลังจากนั้นยุคเปลี่ยนการเวลาเปลี่ยนก็จะเป็น การปลูกปาล์มน้ำมันนะครับพอปลูกปาล์มน้ำมันเนี่ย สิ่งที่ตามมาจากปาล์มน้ำมันก็คือวัชพืชที่เกิดขึ้นในสวนปาล์มน้ำมันนะครับพอมีวัชพืชเกิดขึ้นในสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยเกษตรกรก็ต้องหาวิธีการที่กำจัดวัชพืชนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะนำมาเป็นอาหารโคได้นะครับก็ทำให้เกิดการรวมกลุ่มของวิสาหกิจ นี้นะครับเป็นการเลี้ยงโคพื้นเมืองควบคู่กับการทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับทีนี้พอ
ค่ะ
เหตุผลที่เกษตรกรเขาเลือกเป็นโคพื้นเมืองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าโคพื้นเมืองเนี่ยเป็นโคที่มีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการต้านทานโรคนะครับให้ลูกดกนะครับให้ลูกปีละ1ตัวนะครับแล้วก็ สามารถใช้พืชอาหารสัตว์คุณภาพต่ำนะครับได้แล้วก็จะทำให้ต้นทุนของการผลิตโคพื้นเมืองนะครับมันต่ำนะครับก็เกษตรกรเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเงินสะสมนอกจากเป็นรายได้หลักจากการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรอื่นๆแล้วนะครับทีนี้ถ้ามามองศักยภาพเชิงพื้นที่เองเนี่ยนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับการเลี้ยงโค ลูกผสมหรือโคเนื้อนะครับที่ ส่วนใหญ่เขากำลังส่งเสริมให้เลี้ยงกันอยู่เนี่ยนะครับ ในภาคใต้เราเนี่ยศักยภาพเชิงพื้นที่ในของวัตถุดิบอาหารสัตว์เนี่ยนะครับเราก็ได้เปรียบแค่ผลพลอยได้ทางการเกษตรก็คือจากกากปาล์มน้ำมันเท่านั้นนะครับส่วน
ค่ะ
วัตถุดิบตัวอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกากถั่วเหลืองข้าวโพดมันเส้นพวกนี้นะครับก็จะอยู่ที่บริเวณภาคกลางและก็ภาคอีสานนะครับทำให้
เป็นส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ครับทีนี้ถ้าเราเลี้ยงแบบ โคพรีเมียมเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตของเราเนี่ยสูงด้วยนะครับและก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ตลาดทางภาคใต้เราเนี่ยนะครับผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็ยังนิยมที่จะบริโภคเนื้อร้อนนะครับมากกว่าเนื้อขึ้นห้างนะครับเนื้อขึ้นห้างก็จะมีส่วนหนึ่งแต่เนื้อร้อนเนี่ยก็จะนิยมบริโภคมากกว่านะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในโซนของมุสลิมนะครับก็ยังมีตลาดของวัวกุรุบาลเนี่ยที่จะ
อืม ก็นิยมที่จะทานเนื้อ
ใช่ครับก็ต้องใช้อย่างน้อยก็ปีละ1ครั้งเนี่ยก็จะเป็นวัวกรุบาลออกไปได้นะครับทีนี้ก็
ค่ะ
กลุ่มนี้นะครับเกษตรกรกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ ทำการคัดพันธุ์นะครับจากพันธุ์ที่ปู่ย่าตายายเขาเลี้ยงอยู่ตั้งแต่แรกนะครับก็คัดพันธุ์ โดยการหนึ่งเลือกโคที่มีเขาเรียกว่าท้ายใหญ่นะครับท้ายใหญ่อกหนาลำตัวยาวนะครับก็เป็นการสันนิษฐานบอกว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มกล้ามเนื้อมากขึ้นใช่ไหมครับเนื้อสันมากขึ้นที่สำคัญคือต้องเป็นโคที่ต้านทานโรคนะครับแล้วก็ให้ลูกดกก็หมายความว่าลูกในปีละ1ตัวถ้าตัวไหนที่ให้ลูกห่างก็จำเป็นต้องคัดออกจากฝูงไปนะครับเพื่อรักษาพันธุกรรมดีเอาไว้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจแห่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นที่มานะคะที่เราเนี่ยได้เลี้ยงโคขุนโคพื้นเมืองนะคะ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยครูบอยคิดว่าการเลี้ยงโคขุนโคพื้นเมืองเนี่ยสร้างรายได้ให้กับชุมชนเยอะไหมคะ
รายได้ให้กับชุมชนนะครับหลักการขายที่เนี่ยนะครับคือเมื่อ โคคลอดลูก ตัวที่สองก็คือมีน้องก็จะขายพี่ออกไปมีน้องก็จะขายพี่นะครับในช่วงที่โคราคาดีเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณตัวละ
ค่ะ
20,000 นะครับตัวละ
อืม
20,000 เนี่ยถ้าเกษตรกรเขาเลี้ยง5แม่นะครับนั่นหมายความว่าปีนั้นเนี่ยก็จะมีรายได้เพิ่มมาในครอบครัวในปีละ 100,000 นะครับเรามีอยู่30กว่ารายเนี่ยก็30กว่าแสนนะครับก็เยอะนะครับในพื้นที่เรานะครับแล้วก็
ค่ะ
การจัดการเองเนี่ยนะครับของโคพื้นเมืองเนี่ยนะครับก็จัดการไม่ยากไม่ยุ่งยากก็สามารถที่จะประกอบอาชีพอย่างอื่นพร้อมๆกับการเลี้ยงโคพื้นเมืองไปได้ด้วยครับ
ครูบอยคะช่วยชูจุดเด่นให้หน่อยค่ะว่ากลุ่มเราเนี่ยเข้มแข็งอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับที่ผมสัมผัสของกลุ่มนี้นะครับความเข้มแข็งของกลุ่มนี้นะครับหลักการของเขาก็คือเขาร่วมกันคิด
ค่ะ
แต่ก็แยกกันผลิตอย่างที่เรามาสังเกตเห็นนะครับจะเป็นคอกเล็กๆแบบนี้นะครับวัวแค่2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวแบบนี้นะครับบางคอกก็มีเป็น10ตัวอันนี้ก็คือเขาแยกกันผลิตเพราะถ้าเรามองในทั้งกลุ่มเนี่ยนะครับการที่เรารวมกันคิดเนี่ยก็คือเป็นการรวมพลังนะครับระดมพลังระดมสมองระดมปัญหาเหล่านี้นะครับมาขบคิดกันเมื่อแตกฉานแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการของการผลิตแต่ละรายไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งนะครับแทนที่เรามารวมกันทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราแยกกันผลิตแบบนี้ถ้าเกิดเรามาเจอปัญหาสักจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะแก้ไขในวงแคบๆโกนได้ทันท่วงทีนะครับแต่ถ้าเรามาทั้ง30คอกมาใช้พื้นที่เดียวกันเนี่ยถ้าเจอปัญหามันก็เจอปัญหาทั้ง30ใช่ไหมครับแต่อย่างเนี้ยก็เจอปัญหาแค่คอกเดียวก็สามารถที่จะป้องกันและแก้ปัญหาอีก20กว่าคอกได้แบบนี้ครับนี่คือจุดแข็งของกลุ่มนี้นะครับจุดที่1จุดที่2เนี่ยเวลาตลาดเข้ามาเนี่ยนะครับเมื่อเขาเห็นว่าเราแยกกันผลิตแบบนี้ ถ้ามอง ในบริบทโดยทั่วไปเนี่ยก็คิดว่าเป็นแค่เกษตรกรแค่กลุ่มเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อตลาดเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาสอบถามราคาคนนี้ไปคอกโน้นก็สอบถามราคาคนโน้นบางทีก็แบบนี้ครับทำให้เราสามารถที่จะเปรียบเทียบราคากันได้โดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องใช้วิธีการประมูลนะครับ
ค่ะ อืม
มาคอกที่1ราคานี้คอกที่2ไปให้ราคาโน้นนะครับเราก็จะมาขบคิดกันอีกว่างั้นจุดของราคาเราเนี่ยครับมันจะอยู่ตรงไหนอันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่น ของกลุ่มนี้นะครับที่เขาแยกกันผลิตแบบนี้ครับ นี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นก็คือพอมีการรวมกลุ่มเนี่ยครับก็คือส่วนราชการนะครับไม่ว่า ปศุสัตว์อำเภอนะครับปศุสัตว์จังหวัดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชอาหารสัตว์นะครับก็จะเข้ามาให้ความรู้นะครับมาช่วยคิดช่วยทำช่วยเกษตรกรไปด้วยแบบนี้นะครับก็ จะตามมาเป็นขั้นตอนนะครับว่าก็ทำให้จุดเด่นทำให้กลุ่มนี้นะครับก็
ค่ะ
มีความสบายใจในการผลิตนะครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งจุดเด่นแล้วก็เป็นทั้งข้อดีนะคะในการรวมกลุ่มการเลี้ยงโคขุนโคพื้นเมืองของบ้านท่าสะท้อนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นสมาชิกส่วนหนึ่งนะคะ ของโคขุนโคพื้นเมืองบ้านท่าสะท้อนค่ะ ถ้าเกษตรกรที่ดูคลิปอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วสนใจที่จะเลี้ยงโคขุนโคพื้นเมืองเนี่ยยินดีจะให้คำปรึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ไหมคะ
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะ
ถ้าจะมาดูงานนะครับก็ สถานที่ตั้งนะครับ 138/1 หมู่ที่ 2 ตำบลชะอวด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ แล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับ สานิตห้วยห้องครับ แล้วก็เบอร์โทร 087 089 6672 ครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มการเลี้ยงโคขุนโคพื้นเมืองบ้านท่าสะท้อนมากนะคะ ที่มาให้คำปรึกษา แล้วก็มาแนะนำการเลี้ยงโคแลกเปลี่ยนความรู้ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ